เพื่อนๆนะครับวันนี้พบกันอีกครั้งกับนายแว่นลงทุนนะครับ ก็เห็นมีเพื่อนถามมาหลายคนนะนะครับ ถามว่าพี่แว่นเห็นพี่เคยเขียนบทความว่าเออจะมีเขาเรียกว่าอะไรอิสรภาพทางการเงินนะครับ หรือไม่ก็เก็บเงินมีเงินปันผลเดือนละ สองหมื่น เป็น Passive Income เนี่ยด้วยการลงทุนหุ้นเนี่ยมันทำได้จริงหรือพี่นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เรามาหาคำตอบกันนะครับ ว่าทำได้หรือไม่นะ ไปดูกันเลย ก็เพื่อนๆนะครับที่ถามมาว่าปันผลเดือนละ สองหมื่น พี่แว่นมันทำได้จริงเหรอ อ่าบางคนบอกว่าผม ใช้เงินไม่เยอะนะคือแบบว่าแต่ละเดือนนะใช้เงินไม่เยอะถ้าได้ปันผลสักเดือนละ สองหมื่น เนี่ยผมก็อยู่ได้ละอะไรประมาณนี้ นะครับก็เป็นบทความที่ผมเขียนเอาไว้ในเว็บไซต์ Talk of Living นะครับใครสนใจความรู้ทางด้านการเงินอะไรพวกนี้ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ได้นะผมก็จะเขียนใน part ของนายแว่นลงทุนนะครับ นายแว่นลงทุนนะก็จะมีบทความ ให้เพื่อนๆได้อ่านนะครับก็ค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวเรามาดูสภาพตลาดก่อนนะ นะครับวันนี้ตลาดเป็นยังไงบ้าง ก็ โอ้ก็ค่อนข้างผันผวนนะครับวันนี้สามกรกฎาคมนะครับก็ ตอนนี้ติดลบอยู่ยี่ยี่อ่าไม่ใช่ยี่สิบจุด จุด จุดสองนะครับจุดสองนะครับติดติดลบอยู่ ศูนย์จุดสอง จุดอ่า ศูนย์จุดสอง จุดอ่าถูกละนะครับก็ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม นะอ่าก็จะเป็นบทความในก็ในใน part ของนายแว่นลงทุนเนี่ยก็จะมีบทความเยอะแยะมากมายนะนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองหาดูหาดูก่อนค่อยๆหาดูกันไปนะวันนี้เราไปเรื่อยๆนะครับก็ อ่ามีคำถามเยอะนะครับเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนอิสรภาพทางการเงิน Passive Income นะก็ผมก็อยากจะ เขาเรียกว่านิยามนะครับการลงทุนเนี่ยสำหรับผมนะก็คือ การเขาเรียกว่า ซื้อถือหุ้นปันผลรับปันผลนะแล้วก็จะมีก็จะผิดจากการเก็งกำไรนะครับการเก็งกำไรก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ เดี๋ยวนะใกล้ใกล้จะเจอบทความละนะครับ รับปันผลเดือนละ สองหมื่น นะครับส่วนอิสรภาพทางการเงินเนี่ยก็หมายความว่าสมมุติว่าเราซื้อหุ้นอ่าปันผล สองหมื่น ต่อเดือนทำได้จริงไหมนะ นะครับก็ถ้าอิสรภาพทางการเงินเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าอะไรล่ะเรา คล้ายๆไม่ต้องทำงานเนี่ยนะครับแล้วเราก็มีเงินพอพอใช้จ่ายเช่นเราใช้จ่ายสักเดือนละ สองหมื่น สำหรับอาจจะคนตัวคนเดียวนะใช้จ่ายสักเดือนละ สองหมื่น ถ้าเราได้ปันผลเดือนละ สองหมื่น เนี่ยเราก็มีอิสรภาพทางการเงินถูกไหมครับ ก็ถ้าเดือนละ สองหมื่น ปีหนึ่งก็ประมาณ สองแสนสี่ สองแสนห้า นะครับซึ่งก็ซื้อหุ้นปันผลสมมติว่าซื้อหุ้นปันผล สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ได้ละ นะครับบางคนก็บอกพี่แว่นมันมีเหรอหุ้นปันผล สิบเปอร์เซ็นต์ มีครับตอนนี้ยังมีอยู่นะถึงแม้ตลาดมันจะขึ้นมาได้สักพักแล้วนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูบทความของเราดีกว่า นะครับ อยากได้ปันผล อ่า สองหมื่น บาทต่อเดือนทำได้จริงไหมนะนะครับ Passive Income นะ ในความหมายเนี่ยก็คือเงินที่ผมบอกว่าเป็นเงินที่ อ่า เราได้มาโดยไม่ต้องทำงานนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าหอมหวานนะ ใครๆก็อยากได้ อยากจะทำได้จริงๆนะครับ แต่ว่าหลายคนคิดว่า เอ้ย มันทำได้จริงเหรอพี่ อะไรเงี้ย ส่วนตัวผมคิดว่าการลงทุนระยะยาวถ้าเราทำได้ถูกต้องนะครับ ผมคิดว่าเป็นไปได้นะครับ ที่ว่าเราจะจริงๆปันผล สองหมื่น บาทต่อเดือน พูดตรงๆว่ามันน้อยไปด้วยซ้ำนะ อ่า แต่อย่าพูดอย่างนี้เลย เดี๋ยวหลายคนอาจจะรู้สึกว่า เออ พี่แว่นเวอร์ไป เอา เอาเป็นว่า สองหมื่น บาทต่อเดือนเราทำได้นะครับ แต่ว่าเราต้องเลือกหุ้นที่ถูกตัว เชื่อมั่นในกิจการระยะยาวอย่างจริงจังนะครับ ต้อง ต้อง ต้องเป็นแบบนั้นนะ อ่า ไม่ใช่ว่าหวั่นไหวไปกับข่าวระยะสั้นง่ายๆ อย่างเมื่อกี้เนี่ยเราดูตลาดหุ้นเป็นไงครับ ผันผวนไหม ก็ผันผวนใช่ไหมครับ ถ้าเราแบบว่าเหมือนกับว่า ใจสั่นง่ายๆ ถือลงทุนแล้วก็ขายทิ้งไปได้ง่ายๆแบบเนี้ย โอกาสที่ว่าเราจะได้ปันผลโดยที่ อยู่นิ่งๆได้เนี่ยมันก็น้อยถูกไหม แต่ว่าเราก็ต้องซื้อหุ้นในราคาที่ถูกต้องด้วยนะ ไม่ใช่ว่าไปซื้อหุ้นราคาแพงริบลิ่วนะ นะครับ อ่ะ ลองดูว่าถ้าเราอยากได้ปันผลเดือนละ สองหมื่น บาทต่อเดือนมันทำได้จริงเหรอพี่แว่นนะ มี มีคนถามผมมาเยอะนะครับ คำถามเนี่ยโดน โดนใจผมเข้าอย่างจังนะครับ นะก็เป็นที่มาของบทความนี้นะ คือผมก็ไม่ได้หมอดูทำนายอนาคตก็เลยจำเป็น จำเป็นจะต้องหยิบยกเอาอดีตที่เกิดขึ้นแล้วมาเล่าให้ ให้ ให้ฟังให้อ่านกันนะครับ แต่ว่าก็เพื่อสร้างแรงบันดาลใจนะ จุดมุ่งหมายคือเพื่อสร้างแรงบันดาลใจนะครับ แล้วก็กำลังใจให้กับนักลงทุนระยะยาว ไม่ได้มีเจตนาจะบอกว่าต้องซื้อหุ้นตัวนั้นตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าเงินของท่าน ผมก็เน้นมาเสมอว่าท่านต้องรับผิดชอบด้วยตัวเองนะครับ ไปดูกันเลยนะว่ามีอะไรบ้างนะ อ่ะ ผมก็จำลองว่าถ้าสมมุติว่าผมซื้อหุ้น ซี พี โอ นะ ก็เรียกว่าเจ้าเก่าเล่ายี่ห้อนะ ที่ใครหลายคนรู้จักกันอย่างดี ระยะเวลา สิบ ปี อ่ะ มันจะเติบ คือหุ้นตัวนี้ สิบ ปีมันเติบโตมาอย่างเหลือเชื่อ อ่ะ ก็ประเมินปัจจัยการลงทุนแบบนี้ อ่ะ ลงทุนซื้อทุกเดือนเดือนละ สามหมื่น บาทนะ สมมุติว่าเราอ่ะยัง ยังมีเงินอยู่ ทำงานมีกระแสเงินสด มีเงินเดือนนะครับ เราลงทุนซื้อไปเลยทุกเดือนเดือนละ สามหมื่น ในปีแรก ปีแรกก็คือใช้เงิน สาม สามจุดหก แสน ปีต่อๆมาซื้อเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินต้นปีที่แล้วนะ อ่ะ สมมุติว่าปีแรก สามจุดหก แสน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ซื้อเพิ่มอีก สามหมื่นหกพัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่าไหร่ครับ คูณสองเข้าไป ก็คือ ประมาณ เจ็ดหมื่น ได้ ก็คือเพิ่มเงินเข้าไปปีละ เจ็ดหมื่น พูดง่ายๆต่อปีนะ ไม่ใช่ต่อเดือนนะครับ แล้วก็ถ้ามีเงินปันผลเนี่ยเราเอามาซื้อด้วย ห้ามเอาไปกิน ห้ามเอาไปใช้นะ อ่ะ ผมทำตัวเลขตั้งแต่ปี ห้าสอง ถึง หกหนึ่ง นะครับ อ่ะ มาดูเลย นี่เป็นไง การเติบโต จากการจำลองเนี่ยก็คือจะเห็นว่า ซี พี โอ เนี่ย อ่ะ ที่ผมใช้เนี่ยก็คือตั้งแต่ ห้าสอง ถึง หกหนึ่ง นะครับ โดยขนาดพอร์ตบวกเงินต้นก็จะเติบโตทุกปี ก็เติบโตจาก สามแสน กว่าบาทนะ เริ่มต้นเนี่ย ตรงนี้ สามแสนหก นะ เป็น สิบ ล้าน ไม่ผิดครับ คุณดูไม่ผิดนะ สิบ ล้าน โดย โดยเพิ่มเงินเข้าไป ทบเข้าไปปีละประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับเงินปันผลที่ได้ก็ทบเข้าไปด้วยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ได้หมายความว่าทบทุกปีปีละ สามแสน นะ ทบเข้าไปปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ปีหลังๆอาจจะต้องทบมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่าไม่ผิดนะ สามแสน เป็น สิบ ล้าน พอดังกล่าวเนี่ยก็เริ่มต้นด้วย อ่า คือก็คือเงินที่เราลงไปประมาณสัก สามสี่ ล้านแหละ มันก็กลายเป็น สิบ ล้านนะครับ ปันผลก็ตก อ่า ประมาณสักเดือนละนี่นี่ หมื่นสามพัน นะครับ เพราะว่ามันจะให้เงินปันผลมา อาจจะเล็กหน่อยนะ อ่า แสนหกนะครับ ก็ปันผลเดือนละ หมื่นสามพัน เงินปันผลที่เราได้ในปีที่สิบก็คือ หนึ่งแสนกว่าบาท หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน คิดเป็น หมื่นสามพันห้าร้อยสิบสาม เออ ใกล้ ใกล้เป้าหมายนะครับ ที่สาเหตุที่ว่า ซี พี โอ มันโตแบบนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขามีปันผลเป็นหุ้นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ทำให้หุ้นเราโตขึ้นเท่าตัวเลย เป็นปัจจัยที่ทำให้พอร์ตมันโตแบบเหลือเชื่อในประมาณปี ห้าห้า นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้บอกว่าให้ไปซื้อหุ้น ซี พี โอ ตอนนี้นะ อย่าเข้าใจผิดนะ อย่าเข้าใจผิด มีหลายคนก็ อ่า เหมือนกับคล้ายๆว่า เอ้ย พี่แว่น อ้าว แล้วถ้าเราซื้อตอนนี้ล่ะ มันก็ได้ผลตรงกันข้ามเหรอ อะไรเงี้ย ผมไม่ทราบ ผมบอกเลยผมไม่ทราบนะ ถ้าผมทราบผมก็รวยไปแล้วล่ะ ถูกไหม ผมพูดตรงๆ พูดตรงๆอย่างเงี้ยแหละนะ แต่ว่าเราต้องหาหุ้นที่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างนั้น มีคนถามบอก อ้าวพี่แล้วตัวไหนอ่ะ คุณก็ต้องหาสิครับ เป็นหน้า เป็นหน้าที่ของคุณถูกไหม หน้าที่ของเราที่เราจะต้องหาหุ้นเพื่อที่จะเติบโตใช่ไหม อ่า ถ้าเป็นหน้าที่ผมหาให้ อ่า มันใช่ไหมล่ะ <laughs> ก็ลองคิดดูนะ มันเป็นหน้าที่ครับ เพียงแต่ว่าผมต้องการทำคลิปเพื่อสร้างแรงบันดาลใจนะครับ สร้างแรงบันดาลใจนะ อ่ะ ไม่ได้ชี้ชวนนะ สร้างแรงบันดาลใจ อ่ะ ทีนี้มาดู เอ โอ ที สมมุติว่าเราเปลี่ยน อ่ะ เปลี่ยนแนว เฮ้ย เราไม่เอาแล้ว ซี พี โอ นะ คือมีคนถามว่ามันทำได้จริงเหรอ ผมก็ย้อนกลับไปให้ดูไงว่ามันทำได้จริงจากหุ้น ซี พี โอ เอ โอ ที นะครับ เพียงแต่ว่าอนาคตจะเป็นยังไง ไม่มีใครรู้หรอกครับนะ ถ้าใครรู้ ใครบอกรู้อนาคต ผมก็บอกว่า โอ้โห คุณเป็น เป็นหมอแล้วล่ะ หมอดูไงนะครับ หมอเดาอ่ะนะ อ่ะ มาดู เอ โอ ที นะครับ ก็แบบจำลอง เดี๋ยวเข้าไปดู เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะ เข้าไปดูตารางได้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแล้วกันว่า เอ โอ ที พอจำลองด้วยปัจจัยเดียวกันกับหุ้นตัวแรก อ่า พอเราเปลี่ยนมาลงทุนหุ้นอันนี้ เพราะว่าผลตอบแทนดีกว่าด้วยเงินเริ่มต้นที่เท่ากันนะครับ แต่พอเวลาผ่านไป สิบ ปีเนี่ย พอร์ตมันโตเป็น สิบเอ็ดล้านแปดแสน ในปี หกสิบเอ็ด นะ ตอนนี้มีโควิด เอ โอ ที ก็ราคาลดลงมานะครับ เงินปันผล หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม บาทต่อเดือนก็ไม่เลวนะ คือใกล้เคียงอ่ะ ใกล้เคียงพูดง่ายๆ เพราะว่าเงินลงทุนเรา สามแสน นะครับ อย่าลืม สามแสนแปด แล้วก็ลงทุนติดต่อกันมา คือเรามีเงินปันผลเนี่ย กับหุ้นที่มั่นคงปีละ หมื่นห้าพัน นะแต่ว่าพอมีโควิดนี้การปันผลนี้อาจจะน้อยลงอะไรนี้ก็เป็นอีกเรื่องใช่ไหมครับแต่ว่าเราก็มีเงินเงินต้นอยู่ในพอร์ตประมาณสิบกว่าล้านโดยใช้เวลาสิบปีนะ เริ่มต้นทำเถอะครับเชื่อผมนะอย่าไป bias แบบว่าเฮ้ยพี่เวอร์โอเวอร์ไม่ทำหรอกผมไม่ทำหรอกใช่ไหมฮะอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะชีวิตคุณถูกไหมครับชีวิตคุณคุณก็ต้องไปคิดเองตัดสินใจเองนะผมไม่สามารถรับผิดชอบชีวิตใครได้นะครับผมพูดตรงๆนะไม่ได้โลกสวยนะพูดตรงๆแต่ว่าผมถ้ามีคนมาถามผมว่าผมเชื่อไหมว่าเฮ้ยจะทำได้ปีละ สองหมื่น ผมบอกผมเชื่อผมเชื่อเพราะว่าผมทำมาแล้วนะแล้วก็ได้ทำได้แบบนี้จริงๆนะครับ แล้วผมก็ถามว่าเออผมลงทุนอะไรตัวไหนยังไงถ้าผมบอกไปมันเป็นการชี้นำไหมใช่ไหมคือเราก็ต้องคล้ายๆว่าเหมือนกับเราก็ต้องศึกษานะครับศึกษาหุ้นแล้วก็ลงทุนนะครับ เพื่อที่เพื่อที่จะหาอนาคตของเราอนาคตเราเราต้องสร้างด้วยมือเรานะครับตนเป็นที่พึ่งแห่งตนไม่มีใครมา ช่วยเราได้จริงๆจังๆนะผมเชื่อ คือไม่มีใครมาช่วยเราได้หรอกครับแล้วเราอย่าไปหวังว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะรวยขึ้นมาแบบทางลัดอะไรเงี้ยไปซื้อลอตเตอรี่ถูกหวยก็หวังได้สนุกสนุกแต่ว่าอย่าไปเอาจริงจังนะหรือไปหวังเงินคนอื่นไปหวังมรดกคนอื่นไปหวังมรดกพ่อแม่อะไรเงี้ย อ่าบางทีการผมผมบอกเลยว่าการหวังมรดกพ่อแม่เนี่ยเป็นบาป บาปกรรมนะเพราะว่าพ่อแม่ท่านก็หาเงินของท่านมาถูกไหมบางคนพ่อแม่มีมรดกหนี้ด้วยคนที่ไม่มีมรดกหนี้จากพ่อแม่ก็ถือว่าโชคดีนะครับแต่ว่าถ้าใครไปหวังอย่างนั้นนะผมว่าบาปกรรมนะบาปกรรมแล้วก็ชีวิตไม่ค่อยดีหรอกนะ นะครับก็เราทำด้วยตัวเอง เริ่มด้วยตัวเองสู้ด้วยตัวเองตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอัตตหิอัตโนนาโถสุภาษิตพุทธศาสนาเนี่ยเชื่อผมดีทำแล้วดีนะครับอ่ะข้อสรุปและข้อคิด นะครับว่าแบบจำลองดังกล่าวก็เป็นอดีตอย่างที่บอกนะครับ กลายกลายเป็นบ่นไปนะแต่อนาคตก็แน่นอนว่ามันไม่ง่ายนะครับอาจจะมีกระแส disrupt อะไรหลายๆอย่างนะก็ต้องไปหาหุ้นกันเอาเองแหละพูดกันพูดกันง่ายๆภาษาชาวบ้านแล้วกันนะคุณก็ต้องไปหาหุ้นกันนะครับ ถ้าคุณเจอก็ผมก็ดีใจด้วยนะแล้วก็ พยายามอดทนนะครับ ต้านทานกระแส การขึ้นลงของตลาดหุ้นนะครับอย่าไปหวั่นไหวมากนะครับอ่ะ ถ้าเราเชื่อมั่นในหุ้นเรานะ คอร์สนะครับผมมีคอร์สออนไลน์นะเกี่ยวกับการ อ่านงบการเงินถอดรหัสอ่านงบการเงินอันนี้สอนตั้งแต่ basic เลยทั้งงบดุลงบกำไรขาดทุนงบกระแสเงินสดนะถึง advance ลงทุนเองได้เลยนะ ผมจะเน้นให้ลงทุนเองไม่ได้เน้นให้มาไม่อยากเน้นให้แบบมาถามว่าพี่หุ้นตัวนี้เป็นยังไงจะซื้อตัวนี้ดีไหมอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยอยากเน้นนะอย่างนั้นนะอยากเน้นว่า เออเหมือนกับว่าพี่ทำไมหุ้นตัวนี้มันถึงดีอะไรอย่างเงี้ย ผมทำการบ้านมาอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่ พี่คิดว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยเออแบบเนี้ยผมจะดีใจมากเลยนะแสดงว่าเราอะทำการบ้านด้วยตัวเองเริ่มต้นหาหุ้นด้วยตัวเองนะครับ สร้างพอร์ตเงินล้านด้วยหุ้นเติบโตก็จะบอกแนวคิดวิธีการจัดพอร์ตนะเพื่อที่ว่าจะทำให้พอร์ตเราเนี่ยเหมือนกับทนทาน กับช่วงวิกฤต ผมก็พอร์ตก็ผ่านช่วงวิกฤตมาแล้วตอน circuit breaker อย่างเงี้ยนะก็สุดท้ายก็กลับมาได้แบบเรียกว่าดีเลยอะนะนะครับ แล้วก็เฟ้นหาหุ้นเติบโตด้วยงบการเงินนะก็จะบอกวิธีการหาหุ้นเติบโตนะลองดูเข้าไปดูใครสนใจนะก็สมัครเข้ามาได้นะครับ ผมก็คิดราคาคอร์ส สาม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 นะครับ ก็ เหมือนกับว่าก็จะได้เข้ากลุ่มคุยหุ้นด้วย ซึ่งก็มีการเขาเรียกว่า follow กันอย่างต่อเนื่องนะครับ เพียงแต่ว่าในกลุ่มนี้ผมบอกเลยว่าไม่เน้นว่าไม่ใช่การใบ้หุ้นนะครับ พยายามจะ ให้เป็นการพูดคุย อยากจะให้พูดคุยกันเอง เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ อยากให้เป็นแบบนั้นนะอ่ะใครใครสนใจก็เข้าไปดูกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมเท่านี้ ถ้าใคร จะกดติดตามเป็นกำลังใจผมก็ขอบพระคุณมากนะครับ ก็ขอบพระคุณล่วงหน้าเลยนะสำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อน สวัสดีครับ